ชาวบ้านร้องผ่านสื่อหลังจากได้รับผลกระทบอย่างหนักจากหมู่บ้านที่ปล่อยน้ำเสียลงคลอง จนส่งกลิ่นเหม็นภายในซอยจันทองเยี่ยมคลองถนน ตำบลบางรักพัฒนา อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ผู้สื่อข่าวจึงได้ลงพื้นที่พบคลองถนนที่มีความยาวประมาณ 1 กิโลเมตร และพบนางเหน่งอุ่นใจอายุ 70 ปี ซึ่งเปิดร้านขายอาหารตามสั่งอยู่ติดกับริมคลองถนน โดยนางเหน่งบอกว่ากลิ่นเหม็นดังกล่าวเป็นน้ำที่ไหลลงในคลอง และชาวบ้านต้องทนกับกลิ่นเหม็นนี้มานานนับปี โดยที่ไม่มีหน่วยงานใดลงพื้นที่มาแก้ไข ซึ่งตนมีอาชีพขายอาหารตามสั่ง บ้านอยู่ติดกับคลอง จนทุกวันนี้ลูกค้าแทบจะไม่มีเข้าร้าน เพราะว่าทนกับกลิ่นเหม็นไม่ไหว ด้านนายพิทักษ์อยู่สุขกำนันตำบลบางรักพัฒนา กล่าวว่าน้ำที่ปล่อยออกมาเป็นน้ำในหมู่บ้านสิงห์เพชร ซึ่งตนก็ต้องรีบแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะชาวบ้านได้รับผลกระทบเรื่องกลิ่น จึงได้ประสานไปยังประธานนิติบุคคลหมู่บ้านสิงห์เพชร ให้มาดูตรงจุดที่ปล่อยน้ำเสีย ซึ่งในเบื้องต้นนายอาคมได้ให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่แก้ไขเป็นการด่วน ซึ่งจะต้องถอดข้อต่อท่อน้ำให้สั้นลง เพื่อที่เวลาปล่อยน้ำออกมาจะไม่ส่งกลิ่นเหม็น
นานแล้ว
ประมาณเท่าไหร่แล้วคะป้า
โอ้โหเป็นปีๆแล้วเนาะ
อืมเป็นปีๆแล้วที่คุณเหตุการณ์อย่างเงี้ย
จ้า ตั้งแต่มันว่าพูดถึงว่า ตั้งแต่น้ำท่วมรุ่นนู้นรุ่นไหนก็หลายรุ่นมาแล้วอะ
อืม
แต่ที่ไม่มีใครทำอะไรได้
อืม แต่ไอ้ที่เหม็นๆอย่างเงี้ยที่เขาปล่อยออกมากลิ่นเหมือนกลิ่นอะไรป้า
กินเน่า
กลิ่นเน่ากลิ่น
กินน้ำเน่าเหมือนน้ำส้วมน้ำเสื่อมอะไรออกมา
อ๋อกลิ่นส้วมเลยว่างั้นเถอะอืมและทีเนี้ยคือเขาปล่อยอย่างนี้ออกมาบ่อยไหม
จ้าแบบนั้นแหละ ก็ สงสัยจะบ่อยทีนี้เขาทนกันไม่ไหววานก็เลย
อืม
ขาย
อืมแล้วปล่อยทุกวันไหมคะ
ทุกวันเนาะน้ำหมู่บ้านเนี่ยทุกวัน
อืมปล่อยทุกวันเลยปล่อยทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนหรือว่ายังไงคะ
ตลอด24 ชั่วโมง
คือเขาอยากจะปล่อยตอนไหนเขาก็มาปล่อยแต่บางวันก็ปล่อยทั้งกลางวันและกลางคืน
อืม ใช่
อืม
เหมือนน้ำท่วมเขาอ่ะน้ำมันแบบในท่อเขาเต็มอ่ะเขาก็ปล่อยลงมาบ้านแต่มันไม่ใช่หมู่บ้านนี้อย่างเดียวนะบ้านบัวทองก็ลงนะ
ค่ะ อืมอืม อืม
ลงมาคลองนี้อ่ะเฉพาะคลองนี้
อ๋อ
เท้าความก่อนนะครับว่าไอ้ท่อระบายน้ำตรงเนี้ยมันเป็นของหมู่บ้านสินเพชร
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ซึ่งหมู่บ้านสินเพชรเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ต่ำ
ค่ะ
หมู่บ้านที่พื้นที่ต่ำว่างั้นเถอะฝนตั้งเขาก็ น้ำท่วมแล้ว
ค่ะ
วิธีแก้ปัญหาของหมู่บ้านเขาคือเขาก็ปิดท่อไว้ แล้วก็ใช้เป็นท่อเหมือนคล้ายๆ ท่อพญานาคอ่ะสูบน้ำออกจากท่อระบายน้ำบ่อบำบัดของหมู่บ้านอีกทีหนึ่ง
บ่อพักน้ำ
ทีนี้ใช่
ค่ะ
บ่อพักน้ำเนี่ยพอช่วงนี้เขาก็ตั้งออโต้ไว้พอน้ำขึ้นได้ระดับหนึ่งมอเตอร์ก็ทำงาน
อืม
พอมันทำงานปุ๊บน้ำที่ไหลออกมาเนี่ยก็อย่างที่บอกครับเป็นน้ำของท่อระบายน้ำบ่อพักน้ำซึ่งถามว่ามีกลิ่นไหมมีแต่ไม่ได้รุนแรงมากแต่ที่มันรุนแรงในที่ที่ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเนี่ยมันก็น่าจะมาจาก
ค่ะ อืม
น้ำที่บ่อบำบัดออกมาผสมกับน้ำในคลอง ซึ่งต้องบอกว่าน้ำในคลองถนนของซอยจันทองเอี่ยมเนี่ยเน่า 100% ทั้งคลอง พอมันออกมาผสมกันฟองขึ้นมาเอยอะไรเอยมันก็ตีขึ้นมาทำให้มีกลิ่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ทีนี้วิธีแก้ปัญหา ตอนนี้นะครับก็คือ ก็ได้คุยกับทางประธานหมู่บ้านสิงห์เพชรนะครับเชิญท่านประธานครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางประธานหมู่บ้านสิงห์เพชรเนี่ยมาวิธีแก้ปัญหาคือของเราเนี่ยก็จะใช้ว่าเดิมเนี่ยเขามีท่อตรงจากบ่อพักน้ำ
ค่ะ
ท่อตรงออกมาคลองเลย แต่ตอนที่น้ำฝนตกน้ำเนี่ยเราปิดท่อนั้นไว้ แล้วก็ใช้ท่อพญานาคสูบตอนนี้เราก็จะเปิดท่อที่มันท่อตรง จากท่อบ่อพักนะมาลงคลองเลย ซึ่งมันจะทำให้ไม่มีฟองน้ำหรือคลื่นน้ำหรือ กลิ่นออกมา รบกวนชาวบ้าน อันนี้คือเบื้องต้นถ้าหากว่าดำเนินการเรื่องนี้ไปแล้ว ชาวบ้านยังได้รับความเดือดร้อนเรื่องกลิ่นหรือเรื่องเสียงอะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาคุยและแก้ปัญหากันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือตรงนี้เรามีการดูแลเรื่องไม่ให้น้ำเน่าให้น้ำมันไหลผ่านตลอด เพราะว่าเราทำที่ดักเมื่อก่อนมันจะมาที่เดียวกันหมดเลย แล้วก็เต็มไปหมดเลยด้วยขยะ ตอนนี้เรา ตัดไว้ทั้งหมด3จังหวัด ก็จะไม่มี แล้วเสร็จเรียบร้อยเราจะมาดูตรงเนี้ยดูที่บ่อพักเนี่ย ถ้ามันมีมันข้นมาอะไรเงี้ยปุ๊บเราก็จะช่วยกันดูแลว่าจะทำยังไง